ฝนฝนอย่างนี้ไปกินอะไรที่ไหนดีนะที่ที่เขาไม่ไปกันละกันคนไม่เยอะนี่เลยถ้าใกล้ทะเลครัวอ่าวกระเบนนะดูข้างใต้มีฝูงปลาให้เธอชมข้างหน้าเป็นทะเลอ้าวชมวิวกันก่อนก่อนรับประทานอาหารส่วนเมนูที่เห็นเมื่อกี้ก็คือราคาปกติของที่ทะเลแหละนะก็ ไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงมากยำไข่แมงดามารสชาติจัดจ้านขายเป็นจานไม่ได้เป็นตัวอันนี้กับแกล้มชั้นดีกุ้งแช่น้ำปลาฉันกินตัวน้ำจิ้มเขาแล้วฉันคิดว่าถ้ากินอาหารทะเลไปจิ้มนี่มันจะเด็ดมากนะน้ำจิ้มเขาโอเคมากเลย ก็คอแห้งนิดหน่อยอันนี้ข้าวผัด อร่อยอยู่นะแต่ว่าพอดีฉันกินโดนตรงเป็นผงๆอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นรสดีอ่ะแต่ก็คือโดยรวมรสชาติดีอร่อยเลยล่ะ ข้าวผัดปู ไม่แพงอันนี้จานนี้ใช้ได้ทอดมันปลาเหนียวหนึบแล้วก็ กินไม่หมดแกอันนี้ต้องห่อถึงจะอร่อยนะแต่ปริมาณมากระวังตัวหานี่อส่วนทะเล อยากได้ถั่วงอกเพิ่มอ่ะแต่เออมันล้นจานแล้วจริงๆมันได้แค่นี้แหละ <laughs> อันนี้แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวราคาไม่แรงนะแกแต่ว่าฉันเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในการใส่ถั่วแขกในแกงส้มก็ไม่ได้เสียรสชาติอะไรอร่อยอยู่ อร่อยอยู่นะกินได้อันนี้ ปลาอินทรีทอดราดน้ำปลาหั่นปลามาผิดผีมากฉันไม่เคยเห็นแบบนี้แต่ฉันให้อภัยเพราะว่าฉันกินกับ ราดแล้วอร่อย